พี่หมู
เอ้า
เป็นไง วันนี้เก็บได้เยอะไหมครับ
อ๋อ ก็พอได้ค่าข้าวอยู่ละจ้ะ
เอาผมก็บอกพี่แล้วไง ว่าถ้าพี่จะกินข้าวก็เข้าไปกินที่ร้านผมได้
หูยไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่เกรงใจ ไว้พี่มีเงินเมื่อไหร่พี่ไปอุดหนุนนะ
ครับอ่ะนี่ครับพี่หมูผมเอาขวดมาให้
อุ้ยขอบใจจ้ะหลายขวดเลยนะเนี่ย
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ
เออนุกฉันว่าก่อนเข้าไปสัมภาษณ์งานเราหาอะไรกินก่อนไหมฉันหิวมากเลยอะ
เออ ฉันก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน หาอะไรรองท้องสักหน่อยก็ดี
ถ้าอย่างนั้นแกจอดร้านนั้นเลยดูหรูดี
อ๋อ โอเค โอเค
เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน อืม
ว้า ดูข้างหลังให้ฉันหน่อยสิ มีรถเปล่า
ไม่มีถอยได้เลย
เอา
นุกข้างหน้ามันชิดไปอ่ะแกถอยหลังหน่อยดิ
โอเค โอเค
แกชนอะไรอะนุก
เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฉันว่าลงไปดูก่อนเถอะ
เออ ไปไปไปโถเอ้ยฉันก็นึกว่าชนอะไร ที่แท้คนเก็บขวดนี่เอง
จริงด้วยเดินไม่ดูตาหมาตาเรือเลยหรือไง
นี่พวกคุณคะ พวกคุณถอยมาชนฉันเองนะคะ
อ๋อ หรือแกจะขอเรียกค่าเสียหาย
ฉันว่าใช่แน่เลยนุก อ่ะเอาไปจะได้จบจบคราวหน้าก็เดินดูทางเนี่ยนะจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่น ไปกินข้าวกันเถอะนุก
ได้เลยว่ะ
อ้าวคุณ เดี๋ยวสิคุณ ไม่คิดจะขอโทษกันเลยหรือไง ลูกค้าร้านกีตาร์เหรอ
นี่ว่าแกว่ายายนาฏมันจะเป็นอะไรมากปะ
ฉันว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกดูท่าแล้วน่าจะถึกอะ
หรอ แต่เราให้เงินมันไปแล้ว มันคงไม่กลับมาหรอกเนาะ
มันไม่มาแล้วแหละถ้ามันไม่คิดจะมาเอาตังค์เพิ่มอะนะ
อืมอืมว้า
อยู่นี่นี่เอง
นี่แกมาทำไมอีก
ฉันไม่ได้ต้องการเงินของพวกคุณค่ะ เอาคืนไปค่ะ
ถ้าแกไม่ต้องการเงิน แล้วแกต้องการอะไร
ฉันต้องการแค่คำขอโทษค่ะที่พวกคุณถอยรถมาชนฉันทำไมคะแค่คำคำเดียวนี่มันพูดยากมากเหรอคะ
โอ๊ย คนอย่างพวกฉันน่ะไม่ลดตัวลงไปขอโทษคนจนๆอย่างแกหรอกอยากเพราะว่ามันเสียศักดิ์ศรี
พูดอีกก็ถูกอีก อยากให้พวกฉันขอโทษแกงั้นเหรอ สู้ฉันไปขอโทษหมาโทษแมวไม่ดีกว่าเหรอ ฝันไปเถอะ
นี่พวกคุณคะพวกคุณคิดอย่างนี้ได้ยังไงคะพวกคุณเป็นคนทำผิดนะคะ
ผิดอะไร เจ็บแค่นี้น่ะเหรอ
โอ๊ย
อย่ามาทำเป็นสมออยเลย ไกลหัวใจแกตั้งเยอะนี่ไม่ถึงตายหรอก
โอ๊ย นี่ถามจริงเถอะค่ะพวกคุณโตมายังไงคะไม่มีใครอบรมสั่งสอนเหรอถึงได้ไร้จิตสำนึกกันแบบนี้
แกกล้าว่าพวกฉันเหรอ
เออขอโทษนะครับ นี่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ใหญ่คนจนนี่นะสิมาว่าพวกฉันว่าไม่มีใครสั่งสอนปากดีจริงๆ
เออนี่คุณไปว่าเขาแบบนั้นจริงๆเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พวกเขาสองคนถอยรถมาชนฉันฉันก็แค่ต้องการคำขอโทษ แต่พวกเขาก็เอาเงินมาฟาดหัวฉันแล้วก็หนีมาแบบนี้ พอฉันได้มาเห็นการกระทำ ฉันก็ไม่หวังอะไรแล้วล่ะค่ะ
นี่คุณคนอย่างพวกฉันควรลดตัวลงไปขอโทษมันเหรอดูสภาพมันสิ
นั่นสิครับคุณ คุณเองก็คงจะระดับเดียวกับพวกเรา ก็น่าจะรู้นะครับ ว่าการขอโทษคนจน คนอย่างเราเขาไม่ทำกัน
แต่ถ้าพวกคุณสองคนทำเขาจริง พวกคุณก็ควรขอโทษเขานะครับ
นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอแต่งตัวก็ดูดีแต่สมองคิดได้แค่นี้
เขาไม่ได้บ้าหรอกค่ะเขาแค่มีจิตสำนึกเขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
เอ๊ะยายนี่ดิ
พวกคุณครับ พวกคุณสองคนควรจะมีความรับผิดชอบกันมากกว่านี้นะครับ
ไม่พวกฉันไม่รับผิดชอบเจ้าของร้านเจ้าของร้านมานี่สิ
เออครับคุณลูกค้า เออมีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ปล่อยให้คนเก็บขยะเข้ามาในร้านได้ยังไง
ใช่ ฉันจะคอมเพลนร้าน แล้วก็ประจานลงโซเชียลให้หมดเลย
แล้วดูสิยังจะมีคนกล้ามากินร้านนี้อยู่ไหม
พี่หมูออกไปก่อนได้ไหม ผมขอร้องแล้วครับเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่
กีตาร์ แต่ว่าพี่
นะครับพี่หมู ผมขอร้องแหละ ไปเถอะครับ
กีตาร์ป้าฟังพี่อธิบายก่อน
ไปเถอะครับ
เห็นไหมคะคุณแค่รวยก็ไม่จำเป็นต้องขอโทษมีเงินก็ซื้อได้ทุกอย่างแหละขนาดคำขอโทษยังซื้อได้เลย <laughs> กินกันต่อเถอะนุกเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์งานกัน
ป่ะ นี่ว่าถ้าพวกเราได้ทำงานที่นี่เงินเดือนน่าจะเยอะน่าดูเลย
นั่นสิ เออ แกคิดว่าเขาจะถามคำถามอะไรบ้างอะ
ก็ทั่วไปแหละมั้งเราน่าจะผ่านอยู่แล้วล่ะ
เออเนาะระดับพวกเราสักอย่าง คงไม่พลาดอยู่แล้ว
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญข้างในเลยครับ
นี่นายทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ครับ ผมทำงานอยู่ที่บริษัทนี้
เหรอแล้วตำแหน่งอะไรล่ะ
ฉันจะบอกให้นะว่าพวกฉันมาสัมภาษณ์ในตำแหน่งผู้จัดการใหม่
อ้าวเหรอครับ แหม ผมไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
คนไม่มีสมองอย่างนายอ่ะก็คงไม่รู้หรอก
แล้วพวกคุณสองคนนี่ ใช่คนที่คุณบีมแนะนำมาหรือเปล่าครับ
ใช่ แล้วแกมีอะไร
อ๋อ ถ้างั้น ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ผม ปีเตอร์ ประธานบริษัท ซี วี เอ็ม
ฮะ อะไรนะ ประธานบริษัทเหรอ
จริงเหรอครับ
เราทำไมไม่บอกพวกเราก่อนล่ะคะ
แล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะครับ ว่าผมจะเจอพวกคุณสองคนที่ร้านนั้น แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะมันทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลย อ้อ แล้วก็ผมขอบอกอะไรพวกคุณไว้สักอย่างนะครับ ต่อให้พวกคุณมีเงินมากขนาดไหน ถ้าขาดจิตสำนึกความเป็นคน พวกคุณสองคนก็อยู่ในสังคมนี้ยากครับ ศักดิ์ศรีที่พวกคุณบอกว่าคุณมี คนอื่นเขาก็มีเหมือนกัน เงินมันไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่างหรอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งานที่บริษัทของผม
เออพวกเราขอโทษนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษ อย่างน้อยก็ลองสัมภาษณ์พวกเราก่อนได้นะคะ
ที่แบบนี้ขอโทษกันไวเลยนะครับ เชิญพวกคุณสองคนไปสมัครงานที่อื่นเลยครับ ผมคงรับพวกคุณสองคนไว้ไม่ได้
คุณคะ นุ๊กแกช่วยฉันพูดหน่อยสิ
อะไรเล่าช่วยไม่ได้หรอก
ผมไม่ฟังคำแก้ตัวหรอกครับ ขอตัว
เดี๋ยวก่อนสิคะ นี่คุณ
คุณ
คุณ โอ๊ย พอแกคนเดียวเลยนุ๊กทุกอย่างมันถึงได้พังเนี่ย
แกจะมาโทษฉันอย่างเดียวไม่ได้นะมันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ
ไม่ได้งานทั้งคู่เลยเนี่ย เห็นไหมเว้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ